ไปแจกไปดัง
เอาอย่าเพิ่งเปิดนะ อย่าเพิ่งแกะนะ
โอ้ย มันคนมันบ่ดวงดีดอก
เอา
มันมีอันเดียวนึงเออน้อง
ดวงเนี่ย
จับฉลากโชคดีก่อนปีใหม่นะคะ
ว่าเพิ่นยายดวงเพิ่นย่านนั่นคนเอาไปก่อนละเนาะเพิ่นว่ามันจับที่รวยเนาะ
เอาสุดท้ายบ่ได้เรียกแล้ว
ไม่ได้เรื่อง อ้าว เปิดเปิดเปิดค่ะ เปิด เปิดพร้อมกัน
ได้ไปได้เปิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้อื่นบ่ทันบ่ทันเปิดว่าบ่ได้ลุ้นจอย
ได้ เป็นไง
ได้เจ้าต้องอยักเฝ้าดีใจ เจ้าต้องถาเบิ้งหมู
ของกูก็บ่มี
นี่
เพิ่นบ่ให้มีเพิ่นเถียงกับว่าใด
เออ อันไหน อันนี้คือเอามามาสัมภาษณ์ผู้โชคดีหน่อยมา
ยังว่าบ่ดวงดียังว่าบ่ดวง
ยายเจ้ามาสัมภาษณ์ดูเจ้าโชคดีก็มู
สัมภาษณ์วางได้เหมือนหัวหน้า
เจ้ามาจังไหนเจ้าคือได้มือนี่เจ้าเป็นหยังเอานี่จะถือไว้นี่เจ้าได้อยู่ผู้เดียวนี่อะเจ้าเจ้าอันขอพระอิหยังเจ้าคือได้
โอ้ดีใจหลายเนาะ ขอบคุณหัวหน้าเด้อนี่ดีคือจังดีใจหลายแต่ได้ดวงดีนี่
อันนี้คือแบบว่ามากับดวงนะคะ
จ้า
เพราะว่าเหลือถังเดียวนะคะแต่ทุกคนได้หมดแต่ว่ามันจะมีเหลือเนาะแกก็เลยได้เนาะยายไอดีใจมากเลยเนาะ
จ้า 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 เกิดบ่เบิ่งเทื่อดินบ่เกิดเพิ่นเลยเหลือตัวนึงเลยบ่
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คนโชคดีหน่อยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาแต่ว่ากระไดทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปยืนถ่ายรูปน้ำกันอยู่ประจำถังเด้อจังไดผู้โชคดีกะดีใจน้ำได้ได้ถังได้ถังกลับบ้านสองหน่วยเออบางคนก็จะได้อันเดียวนะคะ แต่ว่าก็ได้ทุกคนเด้อได้ทุกคนนั่นแหละได้คือเก่า อืม
ไม่ดวงดีตั้งนาน.